สวัสดีครับ ผม Ford Pakkapol ครับ วันนี้ผมมาเตรียมพร้อมกับเจ้า Ford Ranger XLT Gear Auto นะครับ หก สปีด คันนี้เลย สีบรอนซ์เงิน พร้อมส่งมอบครับ ของลูกค้าของผมเอง เอ่อเรามาดูกันครับว่าลูกค้าของผมเนี่ย แต่งอะไรไปบ้างนะครับ ดูเรียบๆง่ายๆ แต่ดูดีมากๆครับ ครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็จะมีครอบไฟหน้าสีดำนะครับ เป็นชุดครอบ เพิ่มความเท่เสริมหล่อไปเลยนะครับ ครอบแก้มด้านข้างครับผม ครอบมือจับ กันรอยขีดข่วนนะครับ เวลาเปิดประตูรถ มีกันสาดแล้วก็ราวหลังคานะครับ นี่ <coughs> ต่อมาครับ เป็น roll bar เหล็กนะครับ แบบมีมือจับ ออฟโรด นะครับ ทั้งสามด้านเลย ด้านหลังก็ปกติครับ มี ครอบไฟหน้า ครอบไฟท้ายเป็นชุดเดียวกันนะครับ เป็น XLT Gear Auto นะครับ มีกันชนท้าย ที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอย เตือนถอยจอดนะครับ คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อผมมาได้เลยครับผม